รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการไฮโซบ้านทุ่งวาไรตี้นะคะ วันนี้นะคะหวานหวานจารุดาค่ะ
ผมใจรันพรมมาครับ วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับพี่หวานหวานนะครับ เพราะฉะนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปนะ ทุกคนจะได้เจอกับผม แล้วก็ถ้าพี่หวานหายไปแปลว่าผมมายึดรายการแล้วนะฮะวันนี้
เอาเอางั้นเลยใช่ไหม
ใช่ฮะวันนี้เรามีอะไรมาให้คุณผู้ชมบ้างครับพี่หวาน
วันนี้นะคะดิฉันอยู่กับแบรนด์น้ำหอมของรัสลินค่ะ แล้วก็นั่งอยู่กับผู้บริหารสองท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าต้องแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับทั้งสองท่านก่อนนะฮะ
ค่ะ
ท่านแรกนะครับที่อยู่ข้างผมนะครับคือพี่พัฒน์ครับปรียาพัฒน์ชัยนันท์พิชิตครับเป็นผู้บริหารของบริษัทเจริญโภคทรัพย์จำกัดและบริษัทชัยนันท์พิชิตจำกัดนะครับส่วนข้างๆพี่น้ำหวานนะครับคือพี่น้ำฝนครับปวีณสอนศักดาครับเป็น Factory Managing Director แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือถ้าไปโรงงานเจอพี่สองคนนี้แน่นอนนะครับ
โอ้เลยใช่ไหมถ้าไปโอ้ยหนูขอสวัสดีอีกรอบนะคะ
ครับ
แต่ต้องบอกว่า
ครับ
ก่อนที่จะเกริ่นเข้าไป
ครับ
ดิฉันอะทดลองน้ำหอมมาแล้ว
อืม
หอมจริงๆ ติดทนนานมากๆ
ครับ
โอ้โหแบรนด์รัสลินนี่สุดยอดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่ทำแบบแบรนด์รัสลินนะ
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ตอนนี้ดิฉันอยากจะรู้แล้วว่าทั้งพี่พัฒน์และน้องน้ำฝนนะคะ
ค่ะ
มีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาทำน้ำหอมตัวนี้หนูขอถามพี่พัฒน์ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะตัวฟัดเองนะคะ เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลงไหลในน้ำหอมมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบนะคะ
อืม
พอดีมีช่วงหนึ่งพี่สาวนะคะ ได้เข้าไปเรียนในเมือง
ค่ะ
แล้วก็ได้ซื้อน้ำหอมมา พี่สาวใช้อยู่ในบ้านหอมมาก หลังจากพี่สาวไปโรงเรียน น้องสาวคนนี้ก็แหบใจน้ำหอมพี่สาวนะคะ
แอบฉีดใช่ไหมคะ
แอบฉีดค่ะ แอบฉีดแล้วก็กลับมาก็โดนบ่น <laughs> นะคะ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็หลงไหลในน้ำหอมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือพูดพูดกันง่ายๆนะคะว่าแบรนด์รัสลินเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็เจริญโภคทรัพย์ก็ไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควบคุมความงาม ความหอมละตอนเนี้ย
ค่ะ
แล้วพี่พัดคะ รัสลินเนี่ย มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง
รัชลินก็มีจุดเด่นคือตอนนี้คือเราทำมาประมาณสิบห้ากลิ่นนะคะ
สิบห้ากลิ่น
สิบห้ากลิ่นค่ะ แล้วก็จุดเด่นของน้ำหอมของเรานี่คือเกรดพรีเมียมนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ได้มาผลิตกับเราใช้แล้วนะทุกคนบอกเลยว่าน้ำหอมเหล่านี้คือ ไม่ธรรมดานะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าจากที่พี่พัฒน์พูดมางั้นแปลว่าถ้าทุกคนจะมองขึ้นชื่อว่าน้ำหอมเกรดพรีเมียม
พรีเมียม
ค่ะ
มันก็ต้องราคาแพงป่ะครับ
อ๋อไม่แพงค่ะไม่แพงราคาน่ารักนะคะ
อ๋อ
ค่ะราคาน่ารักกับน้องกาย
งั้นก็แปลว่าทั้งพรีเมียมด้วยจับต้องได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เรามีอีกท่านหนึ่งอะ
ครับ
ที่เราจะต้องถาม
อือฮึ
น้องน้ำฝนนะคะ
ครับ
ค่ะ
น้องน้ำฝนคะพี่อยากทราบว่าน้องน้ำฝนอะ ทำเกี่ยวกับตรงเนี้ย บริหารตรงไหนบ้างคะ
ก็บริหารเป็นฝ่ายเรียกว่าหลังบ้านนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่ลูกค้าเดินเข้ามาในโรงงานเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เลือกกลิ่นปรุงกลิ่นออกแบบแพคเกจจิ้งโลโก้กล่องสติกเกอร์จนน้ำหอมออกมาพร้อมขายเลย
พร้อมขายเลย
ใช่
สามารถทำแบรนด์ได้เลย
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
งั้นแปลว่า
อย่าง อย่างนั้นก็แสดงว่ากาย
ครับ
ถ้า ดิฉันจะมีแบรนด์ของตัวเองดิฉันก็ไปปรุงได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อุ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ต้องต้องขออนุญาตไปปรุงที่ที่โรงงานที่ออฟฟิศได้ไหม
ได้เลย ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้คุยกันก่อนเข้ารายการ โปรโมชั่นเยอะมาก
ใช่
แจกนั่นแจกนี่แจกโอ้โหจนจนจนถึงรถอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ
เบนซ์บีเอ็ม
เบนซ์ บี เอ็ม
แล้วมีไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศด้วย
จัดเต็มค่ะ
อยากรู้เจอกันช่วงหน้าค่ะ
เจอกันครับ
สวัสดีค่
คร
อ๋อสวัสดีค่ะพี่
ะ
ับ
น้ำหวานสวัสดีค่ะน้องกาย
ครับผม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือพี่หลังครับพี่หลังเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับ Marketing Managing Director นั่นเองนะครับ
ค่ะ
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 เดี๋ยวรบกวนให้พี่หลังแนะนำตัวกับคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งรอบครับ
อ๋อค่ะสวัสดีนะคะรัศลินชัยรัชนีบูรณ์ค่ะเป็น
ค่ะ
Managing Director ของบริษัทเจริญโภคทรัพย์และบริษัทชัยนันท์พิชิตค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับพี่ พี่คือพี่รัสลิน
ค่ะ
ชื่อเดียวกับแบรนด์เลยมีความเกี่ยวข้องอะไรบ้างครับหรือว่า
ก็ชื่อแบรนด์นี้ก็คือชื่อพี่
อ๋อ
เจอเจอแล้วเจอตัวแล้ว
อ๋อแล้วเจอตัวแล้ว
ฮะ
พอดีว่าพี่ได้ความอนุเคราะห์และความรัก
อืม ครับ
ค่ะ
ของ เอ่อ ซี อี โอ นะคะของโรงงานของบริษัทนะคะที่รักแล้วก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัว
ค่ะ
อืมครับ
นะคะ ก็เลยเกิดแบรนด์ลัสลินกันขึ้นมา
อ๋อพี่คะ
นะคะค่ะ
หนูแอบหนูแอบได้ยินมามีพรายมากระซิบใส่หู
ค่ะ
เขาบอกบอกว่าแจกเบนซ์แจก บี เอ็ม แจกทองคำไปต่างประทงต่างประเทศ
ครับ
ใช่เลยค่ะ
ไกลันเธอขับ บี เอ็ม ไหมจ๊ะ
อื
อยากได้ไหม
ม น่าสนใจนะฮะ
น่าสนใจเธอดูสิเธอดูอ่ะเธอจับดูได้เลยว่าเนี่ย
ครับ ครับ
บี เอ็ม ลั่นเบนซ์กระดกโอ้โห
อื ม
พี่น้ำหวานคะแค่ขายทำยอดขายได้ห้าล้านขวดค่ะ
ห้าล้านขวดเป็นไงคะ
แจกค่ะ เบนซ์ บี เอ็ม เลือกไปเลยค่ะ
เลือกไปเลยนะคะ
บีเอ็มซีรีส์ สาม เบนซ์ สามร้อย
ครับ
จัดไป
บี เอ็ม Series สาม เบนซ์สามร้อย
อือฮึ
เที่ยวต่างประเทศที่ไหนคะ
เที่ยวต่างประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี ฝรั่งเศส เก้าวันค่ะ
เก้าวันเก้าคืน
แถม pocket money ให้ไปช้อปปิ้งอีก สองแสน ค่ะ
อือฮึ
พูดง่ายๆคือมีเงินให้อีกนะคะนี่แจกจริงแจกแบบสุดยอดนะคะ
ค่ะ โปรซ้อนโปรนะคะ
แบรนด์ลัสลิน
ให้เลยนะคะ
โดยบริษัท
ชัยนันท์พิชิตและบริษัทเจริญโภคทรัพย์ค่ะ
โอ้
อ่า
my god
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะพี่หลังคะ
ครับ
มีพายกระซิบมาอีกแล้ว
ทำไมพายมันกระซิบเก่งจัง
เขาบอก <laughs> พายกระซิบฉันเยอะมากเลยเขาบอกว่าการทำแบรนด์เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ถูกมากค่ะ
ถูกมากเท่าไหร่คะ
เราอยากให้เด็กนักเรียนนักศึกษาก็ทำได้
ค่ะ
ค่ะเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน บาท
สองหมื่นสี่พัน บาท
เป็นแบรนด์ตัวเองแล้ว
เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วพูดง่ายๆคุณเป็น ซี อี โอ ได้เลยนะคะกับสองหมื่นสี่พัน
ค่ะ
บาทแล้วมีขยับอีกไหมคะ
มีค่ะก็คือจาก สองหมื่นสี่พัน บาทคุณจะได้น้ำหอมขวดไซส์ สิบ มิลนะคะ
ไซส์สิบมิล
ห้าสิบ ขวด
ห้าสิบขวดนะคะ
ค่ะแล้วถ้าคุณทำขยับขึ้นไปอีก step หนึ่ง
ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
คุณก็จะได้เป็นแบรนด์ของคุณเหมือนกัน
ครับ
แต่คุณจะได้ สองร้อย ขวด
สองร้อยขวด สี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
โอ้โหอลังการงานสร้าง
เสร็จ อีก step หนึ่งค่ะ
ครับ
คุณได้ทั้งขวดใหญ่ขวดเล็ก
ขวดใหญ่ขวดเล็ก
ถูกมากๆคุณได้ขวดเล็กเนี่ย
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพัน ขวดขวดใหญ่อีกหนึ่งร้อยขวด
นี่คือขวดใหญ่ร้อยขวด
ใช่แล้วขวดเล็กพันขวด
ขวดเล็กที่เมื่อกี้หนูถือนี่พันขวดเท่าไหร่คะ
ค่ะ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง
อือฮึ
สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งร้อยบาท
เท่าหนึ่งร้อยด้วยนะคะเท่านั้นเองเดี๋ยวฉันทอนให้อีกบาทหนึ่ง
อ่าฮะ
โอ้
สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทจะกลายเป็นแสนล้าน
ค่ะ เป็นแสนล้านนะคะ
อันนี้สนใจไหมคะ
สนใจมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะท่านไหนที่จะติดต่อทำแบรนด์นะคะหรือว่าอยากจะดมน้ำหอมหอมๆของรัสลินติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ถึงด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 ึงวิ่งตรงนี้ให้เลยนะคะแต่ยอมรับว่า
ครับ
ก่อนเข้ารายการดิฉันอะดมฉีดอยู่นานจริงๆอยู่แบบ
อือฮึ
จะบอก
สุดๆ
จะบอกว่าเราสามารถ mix กลิ่นน้ำหอมของตัวเองได้หมดเจ้าของแบรนด์ทุกคนแต่ละท่านมีกลิ่นของตัวเองสิบกลิ่น
สิบกลิ่น
อ่าฮะ
ทำกลิ่นเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้น ต้องง้อไหมคะ แบรนด์อื่นไม่ต้องค่ะแบรนด์ตัวเองจะโด่งดังทั่วโลกดีไหมคะ
โอ้โห
อือฮึ
ดีค่ะถึงบอกว่าสโลแกนอะไรนะคะ ติดทนนานหอมฟุ้งกระจายตลอดวันตอนนี้นะคะดิฉันก็ขอบคุณมากๆกับ รัสลินน้ำหอม น้ำหอมที่ Amazing นะคะแจกจริงแจกจังแจกทุกอย่างนะคะขอบคุณจริงๆค่ะพี่ล้างขาตอนนี้
ใช่ค่ะ เป็นน้ำหอมเกรดพรีเมียมนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หอมแบบไฮโซไฮโซ
โอ้โห
คือเรียกว่าถ้าเกิดคุณมา mix แล้วนะ คุณจะรู้สึกว่าน้ำหอมคุณเหมือนขวดละห้าหมื่นบาท
นั่นเข้ากับรายการไฮโซเราเลยเนาะ
คุณจะรู้สึกอย่างนั้นเลยไฮโซเลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นนะคะตอนนี้นะคะรายการไฮโซบ้านทุ่งของเรานะคะพร้อมกับ น้ำหอมรัสลิน bye bye ก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่า
ฮะ จบ
ฉันจะหมดหมดเวลาฉันจะจบแล้วล่ะฉันจะไปเอาเบนซ์เอา
เดี๋ยวนะ จบแล้วเหรอ
บี เอ็ม เธอเธอยืนกันตรงนี้ฉันขอไปก่อนฉันจะไปสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเธอยืนคุยกันไปก่อนนะ
เดี๋ยวนะ อ่าฮะ
ไปก่อนนะคะพี่ล้างขาหนูหนูจะไปทำยอด
สวัสดีค่ะ หนูรีบทำยอดค่ะ
พี่หนูไปเลยโอ
รีบทำยอดค่ะรีบทำ
งั้นเดี๋ยวนะ
เคค่ะ
ยอดค่ะค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะ
ระหว่างที่พี่น้ำหวานไปนะฮะคือผมจะบอกว่าระหว่างที่พี่คุยกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผมเพิ่งเงี้ยขวดได้
ใช่ค่ะ
<laughs> งั้นระหว่างนี้ขอบคุณพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกลับไปตามพี่น้ำหวานก่อนช่วงหน้าจะเป็นยังไงรอติดตามนะครับไปแล้วครับเจอกันช่วงหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ